จับทหารกบฏ เหตุเกิดในประเทศไทยหลังเหตุการณ์ กบฏแมนฮัตตัน ภาพถ่ายจาก AFP มีคำบรรยายประกอบภาพว่าเป็นการ จับทหารกบฏ ในเดือนกรกฎาคม 1951 ปี 2494 หลังเกิดการต่อสู้ระหว่างกองทัพเรือและกองทัพบกในกรุงเทพ ซึ่งจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นถูกจับเป็นตัวประกัน โดยกองทัพอากาศเลือกที่จะอยู่ฝ่ายกองทัพบก เหตุการณ์ดังกล่าวรู้จักกันดีในชื่อ กบฏแมนฮัตตัน ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน ปี 2494 ขณะที่จอมพลป.เดินทางไปร่วมพิธีรับมอบเรือขุดจากอเมริกันชื่อ แมนฮัตตัน แต่ถูกทหารเรือจับเป็นตัวประกันและพาตัวไปกักขังไว้ที่เรือรบหลวงศรีอยุธยา ซึ่งฝ่ายทหารเรือคาดว่าการจับจอมพลป.เป็นตัวประกันจะช่วยให้พวกตนสามารถยึดอำนาจไว้ได้โดยง่าย แต่เหตุการณ์ไม่ได้เป็นดังหวัง กองกำลังฝ่ายรัฐบาลนำโดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์และพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์เลือกที่จะตอบโต้ฝ่ายกบฏอย่างรุนแรง เครื่องบินจากกองทัพอากาศยังได้เข้าโจมตีถังเก็บน้ำมันและยิงกราดที่ตั้งของฝ่ายกองทัพเรือ และยังทิ้งระเบิดใส่เรือรบหลวงศรีอยุธยา ที่จอมพลป.ถูกจับเป็นตัวประกัน จอมพลป.จำต้องหนีออกมาจากเรือที่กำลังจะจม และว่ายน้ำเอาตัวรอดในลักษณะที่หมดสง่าผ่าเผย เมื่อเรือรบหลวงถูกทำลายลงแล้ว ฝ่ายกองทัพเรือจึงสิ้นหวังและความเป็นศัตรูกันก็สิ้นสุดลงอย่างรวดเร็ว คุณทักเฉลิมเปียรอนระบุใน การเมืองระบบพ่อขุนอุปถัมภ์แบบเผด็จการ